ครับวันนี้มาแนะนำนะครับมิเตอร์ดิจิตอลเจ้าตัวนี้ เอส ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะอันนี้วัดแอมป์วัดโอห์มวัดไฟกระแสตรงกระแสสลับ นะไฟแบตเตอรี่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะได้สูงสุดนะ ถึง หกร้อย โวลต์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ เปิดไฟนะครับกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้น สำหรับในช่วงกลางคืนหรือเข้าไปในที่มืดนะครับก็มีไฟ แอล อี ดี ช่วยนะ อ่านะครับไอตัวนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ก้องแก๊งเลยครับนะพวกสายพวกนี้มาตรฐานเลยนะครับ นะมี อาการป้องกันแล้วก็ฉนวนค่อนข้างที่จะดีครับ นี่ทนกระแสได้เป็นพันเลยนะครับสำหรับฉนวนสายของเจ้าตัวนี้นะครับนะแล้วก็หัวก็คมดีนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็วัดได้ทั้งย่านโอห์มนะครับ ย่าน โวลต์นะครับแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับที่ใช้เนี่ยก็ใช้ ใช้ถ่านก้อนเล็กนะครับสะดวกนะถ่านก้อนเล็กสองก้อน นะตัวนี้จะหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็จะประหยัด save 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 ไฟให้ด้วยนะ save ไฟให้ด้วยรุ่นนี้ดีมากนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะจะปิดอัตโนมัติให้นะครับ นะเวลาเราเปิดค้างเอาไว้หรือว่าลืมปิดเอาเดี๋ยววันนี้จะมา ลองตรวจนะครับว่าใช้ยังไงบ้างเดี๋ยวมาเปิดตรงนี้กันเลยครับปุ่มแรกนะครับเสียงติ๊ดๆนะ นี่นะฮะอ่าจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับก็จะเป็นการวัดโดยทั่วไปนะครับว่าขาดหรือไม่ขาดนะ อย่างเช่นวัดสายไฟนะครับนะวัดพวกขดลวด นะพวกนี้นะครับเนี่ยผมกำลังวัดทุ่นขดลวดอยู่นะครับ พวกนี้ก็จะใช้เสียง นะเพราะว่า โอห์มไม่ไม่มากนะโอห์มไม่มากนะครับก็จะวัดได้ตรงย่านนี้ ต่อไปที่มันโอห์มมากหน่อยอย่างเช่นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะปรับมาตรงนี้นะครับ ตัวที่สองตรงนี้นะ วัดย่านโอห์มนะครับ ความต้านทานนะเดี๋ยวผมจะลองวัดแผ่นความร้อนดูเพราะว่าแผ่นแผ่นความร้อนเนี่ยจะ เวลาเราปรับติ๊ดๆมันจะไม่ดังนะแต่ต้อง ปรับวัดโอห์มที่สูงขึ้นนะครับก็จะได้ค่าอยู่ที่ตรงตรงนี้ครับหก หก เค โอห์มนะครับ โอห์มจะสูงนะครับวัดจุดตรงนี้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็วัดค่าตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ มาดูนะครับการวัดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านนะครับนะผมจะปรับมาที่หกร้อยตรงนี้นะครับ เราก็ลองจิ้มเข้าไปดู ครับ อ๋อตัวนี้มันมันจะขึ้นเป็น ดี ซี ให้นะครับ ตรงนี้นะ ขึ้นเป็น ดี ซี ให้แสดงว่าต้องปรับเป็น เอ ซี กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ ซี อ่ะเดี๋ยวลองวัดใหม่ครับ จิ้มให้โดนไฟข้างในก็จะได้ไฟครับ อ่ามาแล้วนะครับ สองร้อยสิบสอง โวลต์นะครับ เอ ซี กระแสสลับ สองร้อยสิบสอง โวลต์นี้คือวัดไฟกระแสสลับหรือว่าไฟบ้านเรานะครับ ต่อไปผมจะวัดไฟ ดี ซี ก็เป็นพวกแบตเตอรี่ที่มีขั้วนะครับ ผมก็จะปรับไปเป็น ดี ซี แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไฟพวกถ่านแบตเตอรี่นะครับ ที่มีขั้ว อ่ะแล้วผมลองจิ้มดูนะครับ จิ้มไป สิบเก้า นะ แต่ว่าติดลบ เห็นไหมฮะ ตรงข้างล่าง ดี ซี ติดลบแสดงว่าเราเสียบผิดขั้ว จะต้องสลับนะ สลับสาย สลับสายแบบนี้นะครับ ถ้าถูกขั้วจะขึ้นจะไม่มีลบนะ อ่า เห็นไหมฮะ มาแล้ว สิบแปด โวลต์นะครับ เนี่ยเนี่ย อ่า มันมีระบุไว้อยู่ บวก บวกเป็นแดง ลบเป็นดำนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ เอ็น ซี วี ตรงนี้นะครับ ปรับไปที่ เอ็น ซี วี ตรงนี้จะมีประโยชน์กับการไล่ไฟว่ามันวิ่งอยู่ในสายไหมเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมเสียบอยู่ เนี่ยนะครับ ตัวไหนที่มีไฟวิ่งอยู่มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ เนี่ยพริบแบบนี้มีเสียง อันนี้คือเหมาะสำหรับการตรวจเช็คแบบสะดวกสบายนะครับ นะต่อไปผมจะวัดแอมป์ แอมป์ก็คือการใช้ไฟ ว่าเราใช้โหลดไปกี่แอมป์กี่แอมป์นะครับ คือกำลังที่เราใช้ไฟนะครับ โดยการหนีบคีบเข้าไปเส้นใดเส้นหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ คือบ้านหลังนี้ใช้ไฟประมาณ หนึ่งจุดแปด อยู่ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะผมจะคีบเส้นนี้ดูบ้างนะครับ คีบเส้นใดเส้นหนึ่งนะ เส้นไหนก็ได้นะ โอเคนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะวัดแอมป์ได้นะครับ วัดแอมป์แต่ล็อกตรงนี้ได้นะกดปุ่มตรงนี้ก็จะล็อกให้เราดูค่าแอมป์ได้นะ บางทีเราอาจจะยื่นมือเข้าไปแล้วมองไม่เห็นนะเราก็ใช้ปุ่มนี้ล็อกได้นะครับนี่นะครับ คือมิเตอร์ราคาไม่แพงครับ แต่ว่าคุณภาพนี่โอเคเลยครับนะ